เริ่มต้นนะครับให้เราเปิดไฟล์ที่เราได้ เตรียมเอาไว้นะเปิดเข้ามาใน Photoshop นะ จากนั้นเราก็จะต้องเปิด หน้าต่างการทำงานที่ชื่อว่า Layer ขึ้นมานะครับ บางคนจะมีแล้วนะครับบางคนจะมีแล้วอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ยังไม่มีก็ไปที่ Windows แล้วก็ เปิด Layer ขึ้นมานะ Photoshop จะทำงานเป็นแบบ Layer นะครับ เวลาเราทำภาพ GIF นะหนึ่งหนึ่ง layer ต่อหนึ่งภาพนะครับ เราจะจัดการ ภาพที่มัน มีท่าทางต่างๆแล้วเราเอามาเรียงกันนะครับ พอได้ layer มาแบบนี้แล้วนะครับให้ทำการตัดพื้นหลังออกไปนะ เรามาที่ เครื่องมือตัวนี้นะครับ Magic เป็นเครื่องมือ selection นะครับอันข้างบนชื่อ Quick Selection Tool อันข้างล่างเป็น Magic Wand Tool อ่าเราเลือกตัวข้างล่างนะครับเหมือน เป็นรูปเหมือนไม้กายสิทธิ์นี่แหละ อ่าแล้วก็คลิกตรงพื้นหลังนะครับ ถ้าเราเลือกภาพมาสีพื้นหลัง มัน เป็นสีเรียบๆแบบนี้มันก็จะเลือกได้ง่ายนะครับจากนั้นกด delete เลยนะครับกด delete ที่คีย์บอร์ด อ่าจะมีตาราง ขาวเทาใช่ไหมนั่นแสดงว่าโดนตัดไปแล้วนะครับ จากนั้นให้กด Ctrl D นะครับกด Ctrl D หรือคลิกตรงพื้นที่ดำๆด้านนอกของเฟรมภาพได้นะครับ Selection อ่ามันจะหายไป อ่า เราได้แล้วนะครับหนึ่งภาพเพื่อที่จะเอาไปทำภาพกิฟนะครับ จากนั้นเราจะต้องทำการ สร้างภาพที่สองขึ้นมานะในที่นี้ layer หนึ่งจะใช้ว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับจะได้ดูง่าย จากนั้นทำการ duplicate layer หนึ่ง หนึ่งขึ้นมานะครับ วิธีการก็อ่ะ ง่ายๆนะครับคลิกแล้วก็ลากลงมาแล้วเอามา ปล่อยตรง รูปกระดาษพับ นี่นะครับรูปกระดาษพับ เราก็จะได้เป็นตัว Copy ขึ้นมานะครับ หรือใช้คลิกขวานะครับคลิกขวาแล้วก็เลือก Duplicate Layer ตรงนี้นะ Duplicate Layer ก็ได้ ก็ ทำงานได้เช่นกันนะครับ คลิกขวา Duplicate Layer เขาให้เราตั้งชื่อ Layer ใช่ไหมครับเราตั้งชื่อเป็นสอง สอง สองแล้วก็กด โอเค นะ ตรงนี้จะมีดวงตานะครับดวงตาก็คือ เราอยากจะมองเห็นเราก็เปิดดวงตาถ้าถ้าปิดดวงตาก็คือมองไม่เห็นอ่า Layer ที่หนึ่งหันหน้ามาทางขวา อ่าโทษนะครับ layer ที่หนึ่งหันหน้ามาทางขวา ทีนี้ layer ที่สองเราจะให้เขา ให้เด็กเนี่ยหันหน้าไปทางซ้ายนะเราก็ไปที่เมนูด้านบนนะครับ edit อ่า อ่าเราต้องเลือกเลือกที่ layer ก่อนนะครับ ถ้าเราไปเลือก layer อื่นมันจะไม่ทำงานนะ ไปที่ edit แล้วก็เลือกเป็น transform flip นะ flip แบบ vertical นะครับ บางทีเราจำไม่ได้ว่าเป็น flip แบบ เอ่อ อ่าโทษเมื่อกี้เมื่อกี้บางทีเราจำไม่ได้นะ บางทีเราจำไม่ได้เราเราเราไม่ต้องกังวลนะครับ ให้เราไปที่ edit transfer transform นะครับ มันจะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ horizontal อ่าที่แบบ horizontal จะเป็น <coughs> แบบแนวนอน อ่าแบบนี้ แต่ถ้าเป็น vertical ก็เป็น แบบแนวตั้งนะครับ ทีนี้ถ้าเราทำผิดนะ เราให้เรากด Ctrl Z นะครับ Ctrl Z Ctrl Z นะครับ Ctrl Z นะเพื่อที่จะย้อนกลับอ่ามันจะย้อนกลับได้หนึ่งครั้งถ้า ถ้ากด Ctrl Z แต่ถ้าอยากย้อนกลับได้มากกว่านั้นให้กด Ctrl บวก Alternate แล้วก็ Z นะครับ มันจะย้อนกลับไปได้ประมาณ ห้าสิบ step นะ อ่าทีนี้ อ่าทีนี้เรากลับมานะครับ <coughs> อันที่หนึ่งหันไปทางขวา อันที่สองต้องหันไปทางซ้ายอ่ะ อธิบาย ละเอียดนิดนึงนะครับเผื่อคนที่ยัง ทำไม่ค่อยเป็นนะ อ่าเราได้สองภาพแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไปเราจะทำการ รวมภาพให้มันเป็นภาพ GIF นะครับ ไปที่ Windows แล้วก็เลือก Timeline ตรงนี้นะ เพื่อเปิดแถบเครื่องมือ การสร้างแอนิเมชันขึ้นมานะครับ ทีนี้ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เราจะเจออยู่ สอง อย่างคือ Create Video Timeline อันนี้จะเป็นวิดีโอนะครับ ในส่วนนี้เราจะเลือกเป็น Create Frame Animation ให้เลือกนี้นะครับ แล้วเราก็กด หนึ่ง ครั้ง นะครับ กด หนึ่ง ครั้งเข้าไป ก็จะปรากฏแถบ Timeline ของการทำภาพ GIF นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเล็กนิดนึง ดึงขึ้นไปได้ไหมเอ่ยนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ดึงขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรครับงั้นดูตรงนี้นะครับ ทีนี้ อันนี้ก็คือภาพภาพที่หนึ่งนะครับ ภาพที่หนึ่ง เราจะเพิ่มเฟรม เป็นภาพที่สองให้เรามาคลิกที่กระดาษ กระดาษพับตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มเพิ่มเฟรมที่สองตรงนี้เรามีสองเฟรมแล้วนะครับ ต่อไปจะมาตั้งค่าภาพนะครับ เรากลับไปที่เฟรมที่หนึ่งนะครับ เฟรมที่หนึ่งอ่าแล้วเราไปเปิดตา layer ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ปิด layer ที่สองอ่าต่อมาคลิก คลิกเฟรมที่สองแล้วก็ไปเปิดตาเฉพาะ layer ที่สองเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นซ้ายขวาอ่าซ้ายขวาอ่าคราวนี้เป็นการตั้งค่าของเวลานะครับ จะมีสามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ ให้เราคลิก แล้วเลือกนะว่าเราจะกำหนดการ delay ของการเปลี่ยนภาพอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเลือกจากตัวเลือกที่มีหรืออื่นๆอ่าอันนี้กำหนดเองได้นะครับในที่นี้จะเลือกเป็น ศูนย์จุดสอง ลองดูซินะครับ ตัวนี้ก็จะเลือกเป็น ศูนย์จุดสอง เช่นกันอ่าเฟรมที่หนึ่ง ศูนย์จุดสอง เฟรมที่สอง ศูนย์จุดสอง นะครับ แล้วก็เราก็ต้องมาเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ การทำซ้ำอ่าถ้าหนึ่งครั้ง once นะครับสามครั้ง forever ก็คือตลอดไป หรือจะ other อ่าแล้วแต่จะตั้งค่าเองนะครับ ในที่นี้จะเลือกเป็น forever อ่าก็คือให้มันขยับตลอดไปนะ คราวนี้เราก็ลอง play ดูนะครับอ่าก็จะดุกดิกดุกดิกซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆอ่ากด stop นะครับ ถือว่าใช้งานได้ ต่อไปเราจะทำการเซฟนะครับ ไปที่ไฟล์ save for web อ่าสิ่งสำคัญตรงนี้นะครับ ด้านขวาข้างบนตรงนี้นะ เราจะต้องเลือกนามสกุลเป็น GIF นะครับ นามสกุล GIF อ่าแล้วก็ค่อยมากด save อ่าอันนี้จะเซฟไว้ใน My Picture นะครับอ่า boy jump ศูนย์สองแล้วกันนะแล้วก็กด save นะคราวนี้ลองไปดูการใช้งานนะอาจจะเตรียม PowerPoint ไว้นะครับ แล้วก็แทรกรูปภาพนะไปที่ My Picture นะครับ dump boy dump ศูนย์สองเห็นไหมครับมาแล้ว <coughs> แล้วก็ลองเล่นดูตัวนี้ก็เจาะพื้นหลังมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปทำในเว็บออนไลน์นะ <coughs> อันนี้ก็คือการสร้างภาพ กิฟใน Photoshop นะครับ